สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่ในช่วง อี พี แกะกล่อง เล่นกันอีกแล้ว <laughs> เล่นใหญ่อีกแล้ว นะถ้าไม่เล่นใหญ่ไม่ใช่แอดนะครับ ก็สำหรับ อี พี แกะกล่องเล่นใน อี พี นี้นะครับ ก็กล่องที่เพื่อนๆจะเห็นว่าผมจะมาแกะครับ ก็คือกล่องนี้เลยนี่นั่นก็คือน้องคิตากาวะมารินนะครับ ในเวอร์ชั่น swimsuit หรือว่าชุดว่ายน้ำนั่นเอง มีสุดยอดการ์ตูนหลายเรื่องที่มักจะมีตำนานให้กล่าวถึงในชีวิตการดูการ์ตูนของเราที่ผ่านมา เช่น ตำนานปลาหมอนจากชาแมนคิง ตำนานแปลงร่างซูเปอร์ไซย่าสาม สามเดือน ตำนานการแข่งเทนนิสที่อาจทำลายโลกได้ และถ้าเราพูดถึงการ์ตูนโรแมนติกคอมเมดี้จะมีอีกหนึ่งตำนานที่แฟนๆยังกล่าวถึง แม้อนิเมะเนี่ยจะจบไปสองปีแล้ว กับหนุ่มเย็บผ้ากับสาวคอสเพลย์ กับฉากที่แฟนๆเนี่ยยกให้ว่า นี่คือการวัดตัวในตำนาน และฉากวัดตัวนั้นได้กลายมาเป็น ฟิกเกอร์ระดับพรีเมียม ที่เหมือนยกฉากนั้นเนี่ยมาไว้ให้นักสะสม เพราะด้วย prop ที่ครบครัน กระเป๋า เสื้อกางเกงที่น้องมารินถอดไว้ ฐานจำลองเสื่อทาทามิ ฟูกนอนฟุตธง และน้องมารินในท่าเตรียมวัดตัว และนี่คือ คิตากาวะมาริน swimsuit by Aniplex ไปชม ก็สำหรับงานนี้ครับเป็นงานที่น้องคิตากาวะมารินเนี่ยมาในลุคที่เป็นแบบชุดว่ายน้ำเลย แต่ว่าวันนี้คือฟิกเกอร์งานเนี้ยไม่ได้แค่ว่าเห็นว่าน้องมารินเนี่ยดูทรงแล้วน่าจะใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยสวยแน่นอน ก็เลยเอามาทำเป็นฟิกเกอร์ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คืองานนี้มีที่ที่มามี story เรื่องราว เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะมาเล่าให้เพื่อนฟังแบบสักเล็กน้อยแล้วกัน ก็คือฉากนี้เป็นฉากที่ โกโจเนี่ยก็คือพระเอกของเรานะครับ โกโจวาคานะเนี่ยเขานัดกับน้องคิตากาวะมารินว่า เราจะมาวัดตัวกัน ซึ่งก็คือมาวัดตัวกันถึงบ้านของโกโจเลยทีเดียว แต่สิ่งที่เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆก็คือแบบนัดกันแบบปุ๊บปั๊บนะครับ แล้วโกโจเนี่ยตื่นเช้ามาปุ๊บมีคนมากดประตูบ้านนะพอกดประตูบ้านเสร็จ เปิดประตูปุ๊บก็เป็นน้องมารินเนี่ยเตรียมตัวมายืนรออยู่หน้าบ้านเลย ซึ่งโกโจเนี่ยก็ยังแบบตกใจว่าเฮ้ยเออเรา นัดกันก็ไม่คิดว่าแบบนัดกันวันนี้พรุ่งนี้ทำเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเนื่องจากว่าอย่างน้องมารีนเนี่ยจะเป็นเหมือนกับเป็น character ที่ค่อนข้างคิดเร็วทำเร็ว ตัดสินใจเร็ว แล้วก็มีความกระฉับกระเฉง active นะครับตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานั่นแหละพอเขานัดกันเสร็จปุ๊บเนี่ยวันต่อไปเนี่ยเขาก็มาถึงบ้านโกโจพระเอกของเราเลย แต่ว่าจุด peak ไม่ได้อยู่อยู่ตรงนั้นครับ จุด peak ก็คือ พอมาถึงบ้านปุ๊บก็มีการ ขึ้นไปถึงห้องนอนนะครับ เพื่อจะวัดตัว แล้วมารีนเนี่ย ฉากนั้นเน่ยเป็นฉากที่โหถือคือถือว่าเป็นแบบไวรัลเลย ก็คือมารีนเนี่ยเปิดเสื้อมาแล้วก็ไม่ได้เปิดแบบไม่ได้ถอดแบบธรรมดาด้วยนะแบบแถนแท่นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พอแถนแท่นเข้ามาอย่างเงี้ยอ่ะก็เราก็จะเห็นว่าชุดว่ายน้ำของน้องมารินเนี่ยรวมถึงหน้าอกเนี่ยคือกระเพื่อมออกมาเลยนะครับแล้วเป็นฉากที่ impact มากๆเพราะว่าโกโจเนี่ยก็คือเหมือนกับตะลึงเหมือนกับ stun ไปเลย แล้วก็แบบตัวแข็ง ทำอะไรไม่ถูก ด้วยความว่าคือน้องมารินเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าคือธรรมชาตินะครับ คือการวัดตัวมันก็ต้องอาจจะต้องมีการถอดเสื้อผ้าใช่ไหมครับ ทีเนี้ย ระหว่างเราเปรียบเทียบคือถ้าสมมติน้องมารินไม่ใส่ชุดว่ายน้ำมาครับคือจะเป็นชุดชั้นใน ซึ่งในมุมมองของผู้หญิง อันนี้คือผมไป สอบถามความคิดเห็นนะครับของผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงเป็นเป็นตัวตัวจริงๆมาแล้วนะครับ ก็คือเขาบอกว่าความหมายเนี่ยผมก็ถามเขานะว่า ระหว่างชุดว่ายน้ำกับชุดชั้นในเนี่ย คือด้วยจำนวนผ้าหรือการปกปิดอะไรหลายอย่างเนี่ย ก็เหมือนกันแต่ทำไมผู้หญิงถึงเข้าใจว่าชุดว่ายน้ำเนี่ยคือไม่โป๊ซึ่งในมุมมองของโกโจเนี่ยผมก็เชื่อเหลือเกินว่าโกโจก็คืออาจจะเหมือนคุณผู้ชมหรือคุณผู้ชายหลายๆคนที่คิดว่าเฮ้ย damage มันก็ไม่ได้ลดลงเลยนะครับแต่คือน้องมารีนเนี่ยก็คือเราเลือกที่จะไม่ใส่ชุดชั้นใน แต่ว่าใส่ชุดว่ายน้ำแทน คือความหมายมันต่างกันถึงแม้ว่าความผ้าชิ้นอ่ะมันจะคล้ายๆกัน แต่ว่าความหมายมันต่างกันคือชุดชั้นในเนี่ยความหมายมันก็บอกอยู่แล้วว่าควรจะใส่อยู่แบบ แค่เห็นแค่ภายในใช่ไหมแต่คือชุดว่ายน้ำเนี่ยเป็นชุดที่เราสามารถใส่แบบเปิดเผยได้ ใส่แบบทำกิจกรรมว่ายน้ำแบบ outdoor ได้อะไรอย่างเงี้ยครับคือความหมายมันก็เลยแตกต่างกัน แต่ก็นั่นแหละครับ ด้วยความที่น้องมารินเนี่ยเป็นคนที่สวยน่ารัก แล้วก็หุ่นดีอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้โกโจเนี่ย ต่อให้เป็นชุดว่ายน้ำก็ตาม ก็ไม่สามารถที่จะเก็บทรงไม่ค่อยอยู่ เก็บเก็บทรงไม่ได้ กันเลยประมาณนั้น แล้วยังไม่พอนะครับ ฉากนั้นน่ะยังเป็นฉากที่พอน้องมารินเนี่ยคือถอดเสื้อข้างนอกออกหมดใช่ไหมแล้วคุณผู้ชมก็จะเห็นว่า figure ตัวเนี้ย ก็จะมีเสื้อตัวนั้นด้วยครับ เป็นที่มาของฉากนั้นนะครับ ก็คือเสื้อข้างนอกกับน้องใส่กางเกงยีนมา แล้วก็มีกระเป๋า คล้ายๆกระเป๋าแบบไปเที่ยว summer picnic หนึ่งใบ และหลังจากน้องมารินถอดเสื้อผ้าเสร็จเหลือแค่ชุดว่ายน้ำเนี่ย สิ่งที่ทำให้โกโจเนี่ย damage มากๆอีกฉากหนึ่งก็คือน้องมารินเนี่ยก็ใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยไปนั่งอยู่ที่เบาะหรือพูดง่ายๆก็คือเป็นที่นอนของโกโจเลย เพราะว่าเราจะเห็นว่าอย่างในเรื่องอ่ะบ้านโกโจเนี่ยจะเป็นบ้านแบบสไตล์ญี่ปุ่นโบราณโกโจเนี่ยก็จะไม่ไม่มีเตียงเหมือนแบบสากลเหมือนแบบปัจจุบัน ก็จะเป็นที่นอนแบบปูกับที่นอนเหมือนญี่ปุ่นโบราณสมัยก่อน แล้วมันก็เป็นเบาะเป็นภาพเป็นที่นอนที่โกโจเนี่ยเขาพับเก็บเอาไว้ แล้วน้องมารินเนี่ย ก็ไปนั่งบนเบาะนั้นเลย มันทำให้โกโจเนี่ยพลังจินตนาการ มันก็เริ่มแบบหลั่งไหลเข้ามาว่าเฮ้ยสาวที่เราชอบแล้วไหนจะแบบมาอยู่ในชุดว่ายน้ำ แล้วยังมานั่งบนที่นอนที่ฉันนอนทุกคืนอีกเป็นฉากที่ ถ้าจะบอกว่าเป็นไวรัลแล้วก็เป็นแบบคือตำนานของเรื่องหนุ่มเย็บผ้ากับสาวคอสเพลย์ในปีที่อนิเมะฉายปีนั้นอ่ะก็ว่าได้เลยนะเขาถึงเรียกว่าเป็นแบบเออนั่นคือการวัดตัวในตำนานนั่นเองนี่ก็คือที่มาของฟิกเกอร์ตัวนี้ โอเคครับก่อนที่เราจะมาแกะกล่องก็เรามาพูดถึงข้อมูลอื่นๆคร่าวๆก่อนก็คืออย่างข้อมูลสินค้าตัวนี้เป็นงานจาก Aniplex นะครับค่าย Aniplex ซึ่งเป็นค่ายยักษ์ใหญ่นะครับที่เพิ่งจะฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมานี่เอง อืมนั่นแหละก็คือมีการจัดงานครั้งใหญ่ Aniplex ฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี ก็คือมีการ์ตูนในเครือ Aniplex เนี่ย เยอะแยะมากมายซึ่งหนุ่มเย็บผ้ากับสาวคอสเพลย์เนี่ยก็คืออยู่ในเครือนั้นด้วยนะก็คือเป็นงานของค่ายใหญ่เลยแต่คุณผู้ชมครับผมจะบอกว่างานของค่าย Aniplex เนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องระวังมากๆอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขามักจะไม่เปิดจำหน่ายหรือเปิด พรีออเดอร์ ให้กับตัวแทนจัดจำหน่ายในญี่ปุ่นไม่ว่าจะร้านไหนเว็บไหนต่อให้ดังหรือว่าร้านใหญ่แค่ไหนก็ตามจะไม่มีการเปิด พรีออเดอร์ ผ่านทางนั้นครับซึ่งจะไม่เหมือนสินค้าในหลายค่ายอย่างเช่นอ่ะผมยกตัวอย่างค่ายค่ายดังอีกค่ายหนึ่งแล้วกันอย่าง Good Smile ครับ Good Smile เนี่ยไม่จำเป็นว่าต้อง พรีออเดอร์ ทาง Good Smile อย่างเดียวแต่เราอ่ะอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราถูกใจการใช้บริการของตัวแทนจัดจำหน่ายเจ้าไหนนะครับหรือเว็บไซต์ดังเจ้าไหนที่เรารู้สึกชื่นชอบนะครับสะดวกสบายรวดเร็วเป็นพิเศษอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะพรีออเดอร์กับทางเว็บไซต์ได้หลายตัวแทนคือมีแบบแทบจะเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบเจ้าเลยนะเอออันนี้บอกให้เลยแต่ว่าอย่างของค่าย Aniplex เนี่ยจะแตกต่างกันเราจะต้องพรีออเดอร์กับทางบริษัทของเขาโดยตรงเท่านั้นครับเนี่ยเลยมันก็เลยเป็นที่มาว่าเดี๋ยวผมกำลังจะพูดถึงเรื่องราคาถัดจากนี้ไปนะครับก็คือตัวเนี้ยตอนเปิด pre เนี่ยราคาก็ไม่ได้แพงมากนะอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน เยนเท่านั้นเองครับซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยรวมค่าใช้จ่ายในการจัดส่งหลายๆอย่างเนี่ยก็จะตกอยู่แค่ประมาณ หกพัน ปลายๆถึง เจ็ดพัน แค่นั้นเองครับ เออในช่วงเริ่มต้นนะซึ่งมันเป็นราคาที่เนี่ยพอมันอยู่ในมือผมแล้วโหกล่องใหญ่งามขนาดนี้มันคุ้มค่ามากๆแต่เพื่อนๆเชื่อไหมปัจจุบันเนี้ยราคาที่ญี่ปุ่นนะเอาแบบราคาแบบตลาดเลยนะครับทั่วไปที่เราสามารถหาซื้อได้นะครับไป สามหมื่นสามพัน จนถึง สามหมื่นห้าพัน เยนแล้วเออคือขึ้นเรียกได้ว่าเกิน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะครับและไม่ใช่ว่าราคานั้นจะหาซื้อได้ง่ายด้วยนะเพราะว่าอย่างผมเองอ่ะก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆรุ่นพี่รุ่นน้อง contact มากมายนะครับที่เขา อาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เป็นแบบคอ figure เดียวกันอะไรเงี้ยก็มีฝากเขาแบบช่วยดูช่วยตามช่วยหานะครับมีน้องท่านหนึ่งไปอากิฮาบาระนะครับเดินทั่วอากิฮาบาระเลยตอนแรกก็ไม่เจอแต่ว่ามาเจออยู่ร้านหนึ่งขายอยู่ที่ราคา สามหมื่นสี่พันห้าร้อย เยนอยู่ที่อากิฮาบาระ เออราคามันขึ้นกว่าแบบที่ตอนเปิดตัวมากๆแล้วมันเป็น Impact ที่ความน่ารักของน้องมารินเนี่ยรวมถึงความที่เขาทำงานออกมาได้ดีมากๆเนี่ย มันก็เลยทำให้ราคาเนี่ยค่อนข้างขึ้นมาเร็วมากๆเพราะว่าโดยปกติอ่ะคุณผู้ชมนึกภาพเวลา สินค้าออกใช่ไหมสินค้าเนี่ยก็จะถูกลำเลียงหาผู้บริโภคพร้อมๆกัน ซึ่งเท่ากับว่าอย่างคนไหนที่กะว่าจะไม่เก็บแล้ว หรือว่าอยากจะขายต่อเพื่อกำไรครับ สินค้ามันจะล้นตลาด ซึ่งถ้าสินค้าล้นตลาดเนี่ย มันก็จะส่งผลให้มีการลดราคามาเพื่อการแข่งขันเพื่อให้ออกง่ายขึ้น แต่สิ่งนั้นนะครับกลไกการตลาดแบบนั้นที่เกิดขึ้นกับฟิกเกอร์หลายๆ ซีรีส์หลายๆ ทุกตัวหลายๆอนิเมะหลายๆ เรื่องเนี่ยกลับไม่เกิดขึ้นกับตัวนี้ เพราะเมื่อสินค้าออกมาปุ๊บราคาก็ดีดขึ้นแบบคือก้าวกระโดดทันที ด้วยความที่งานดีมากๆ แล้วก็ตอนเปิด pre-order มัน pre ได้แค่ที่เดียวไง มันเป็นอะไรที่แบบคือหา pre แบบยาก แล้วก็ยังเปิดมาแบบช่วงเวลาที่ไม่นานมากเลยนะ นั่นแหละ มันก็เลยทำให้ปัจจุบันนี้ราคาก็เลยไปไกลมากๆนะครับ แต่ก็คือเป็นโชคดีเป็นโอกาสที่ผมอะเวลาผมดูเทรนและตัวไหนที่น่าจะหาหายากๆตอนที่ของออกเนี่ย ผมจะ pre-order ไว้หมดอยู่แล้ว เพื่อกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นแบบนั้นนะครับ โอเคงั้นก็เราพูดถึงข้อมูลมาพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มพร้อมกันนะครับ พร้อมกันหรือยังเพื่อนๆดูเพื่อนว่าเมื่อมึงแกะสักทีเหอะนะครับ เรามาแกะกล่องกันเลยครับไป และสำหรับ อี พี นี้ครับ ผมก็มีน้องคิตากาวะมารินตัวน้อยเนี่ย มาเป็นแขกรับเชิญในการแกะกล่องนี้ด้วยนะครับ จะมารับรุ่นพี่เข้าแก๊ง ที่นอนในตำนานครับ นี่มีรอยให้ด้วย ให้เราสามารถจับนั่งแบบในเรื่องเลย อันนี้จะเป็นฐานเสื่อทาทามินะครับ มีสองอัน ปึ๊บ นี่แล้วเราก็วางแบบนี้ นี่ก็จะเป็นกระเป๋าของน้องมารินครับ ก็เป็นกางเกงครับ อุปกรณ์ accessory เหล่านี้ก็คือจะเป็น พี วี ซี นะไม่ใช่ผ้านะ เพราะว่าเขาเอาไว้สำหรับตั้งโชว์อย่างเดียว จะไม่ได้เอาไว้สำหรับเปลี่ยนใส่ให้น้องครับ นี่อันนี้ก็คือเสื้อที่ มารีนใส่มาบ้านโกโจวันนั้น เป็นเสื้อ เสื้อลายตารางธรรมดา แต่พอถอดแล้ว <laughs> ไม่ไม่ธรรมดา แล้วก็อันนี้จะเป็นหมอนครับ อืมเป็นไงความใส่ใจรายละเอียดของ ทางค่ายเขานะครับ ให้พ็อปเรามาแบบเยอะมาก ดูมาถึงตรงนี้แปลกใจกันไหมว่าทำไมราคาถึงขึ้น เออผมไม่แปลกใจหรอกคนหนึ่ง และ คนที่สำคัญที่สุดของฉากนี้ครับนั่นก็คือ น้องมาริน ในเวอร์ชั่นชุดว่ายน้ำนั่นเอง ปึ๊บ ต้องจับเบาๆเลยนะ เขามีใส่โฟมมาให้ด้วยนะอันนี้ให้ดูโฟมนะครับ เขาใส่โฟมมาให้ กันตรงเส้นผม กันหัก ปึ๊บออกมาแล้วนี่ โอเคครับก็ เราก็จะจับน้องนั่งเลยนะครับแบบในอนิเมะเลย ปึ๊บ นี่ไงมารีนร่วงไปแล้ว น้อง เอาละครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับงานน้องคิตากาวะมารีนงานนี้ก็ ถ้าให้ผมให้คะแนนนะ ถ้ามีสิบเนี่ยผมให้ร้อยเลยนะครับถ้าสมมติสิบเต็มสิบถ้าสมมติร้อยเต็มร้อยนะครับผมให้พันนะครับถ้าสมมติพันเต็มพันนะครับผมให้หมื่นนะครับถ้าหมื่นเต็มหมื่นนะครับผมให้ ล้าน <laughs> พอเถอะนะครับนั่นแหละครับก็ด้วยความที่เฮ้ยเราดูแบบตัวงานจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะในหลายๆความหมายโดยเฉพาะสิ่งที่ผมชอบมากๆจริงๆของงานนี้ ก็คือเป็นงานที่เขาอะ ทำฐานออกมาให้เป็นฉากที่สมจริงอันนั้นไปเลยนะครับคือเราจะเห็น figure หลายๆตัวที่เวลาผมพาของเล่นไปเที่ยวเนี่ยครับเวลามันมีฐานหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะทำให้เวลาถ่ายรูปเนี่ยคนก็จะดูว่าเฮ้ยอันนี้คือ figure ใช่ไหมเพราะว่าต้องมีฐานถึงจะยืนได้แต่ว่าด้วยความเป็น figure ที่มาในรูปแบบนี้เลยอ่ะมันเลยให้ feeling ของความสมจริงมากๆเพราะว่าเราก็จะเห็นเลยว่าเขาอ่ะให้ความสมจริงมากๆโดยการที่อย่างในฉากฉากเนี้ยเป็นฉากที่พื้นอ่ะเป็นพื้นห้องเสื่อทาทามิของโกโจใช่ไหมครับเขาก็ใช้ฐานเนี่ยเป็นเสื่อทาทามิอันนั้นเลยเออเพื่อให้ คนที่ซื้อหรือคนที่เป็นแฟนๆของเรื่องหนุ่มเย็บผ้ากับสาวคอสเพลย์เนี่ยคือได้แบบคือได้ดื่มด่ำกับฉากนี้ว่าฉากในตำนานอันนั้นอ่ะมันมาอยู่ในมือเราแล้วนะ มันมาอยู่ในตู้สะสมของเราแล้วกับฉากที่เนี่ยแหละที่ผมกล่าวไปตั้งแต่ช่วงต้นว่าเป็นตำนานขนาดไหนและผมดูรายละเอียด detail หลายๆอย่างนะครับก็คือถือว่าสุดมากๆไม่ว่าจะเป็นอ c เซสซอรี่ที่เขาให้มานะครับกระเป๋าของน้องมารินแล้วก็ผ้าที่เป็นเสื้อผ้าที่เขาแบบพับ เอาไว้อย่างดีเป็นทรงนะครับไม่ว่าจะเป็นกางเกงเสื้อหรือยังไม่ลืม detail แม้กระทั่งตัวเข็มขัดด้วยและยังไม่ลืมถึงแม้กระทั่งมีหมอนอะวางเป็น prop ให้อีกและถ้าเกิดคุณเห็นในช่วงวิดีโอ insert ไปเมื่อสักครู่เนี่ยคุณก็จะเห็นว่าแม้กระทั่งเล็บนะครับปกติเนี่ยคือน้องมารินเป็นสาวแกวใช่ไหมในเรื่องคือเป็นสาวสวย fashionista อย่างเงี้ยก็คือเล็บเนี่ยเขาก็มีการทาสีไว้อย่างสวยงามแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย accessory ไม่ว่าจะเป็นสร้อยข้อมือหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็คือมีครบมีพ็อปมีแบบคือทุกอย่างเนี่ยมันเป็นอะไรที่ถ้าผมจะอวยขนาดนี้มันก็คงไม่ไม่น้อยจนเกินไปและถ้าเกิดคุณดู detail นะครับยังไม่พอคุณดู detail ตัวฟูกที่โกโจเนี่ยตัวฟูกที่น้องมารินเนี่ยมาทับนะครับก็จะเห็นแม้กระทั่ง รอยยับอะครับที่น้องมารินเนี่ยมีการทับลงไปเพราะว่าฟูกญี่ปุ่นเนี่ยมันนุ่มใช่ไหมเวลาทับลงไปเนี่ยผ้ามันก็จะยวบตามน้ำหนักตัวแม้แต่รอยยวบลงไปเนี่ยเขาก็ยังทำแสงเงาได้แบบสมจริงมากๆเลยเนี่ยคือถ้าผมจะยกให้ figure ตัวนี้เป็น The Best คิตากาวะมารินนะครับที่สุดแล้วตอนนี้นะครับผมก็จะให้แบบนั้นเลยแต่คือก่อนหน้านี้ Aniplex เนี่ยเคยออก figure น้องคิตากาวะมารินมาแล้วนะในชุดของยูนิฟอร์มก็คือชุดนักเรียนซึ่งถ้าเอาเกิดเอามาเทียบกับชุดนี้จะบอกว่ามันไม่สามารถเทียบกันได้เพราะเนื่องจากว่า มันเป็นคนละชุดกันแล้วก็ชุดนักเรียนชุดนั้นอ่ะเป็นก็เป็นฉากที่ผมก็มองว่าเฮ้ยก็คือสวยสุดๆฉากหนึ่งแล้วก็สมจริงสุดๆฉากหนึ่งเหมือนกันนะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยยังไม่ได้ดูนะครับก็สามารถย้อนไปดูใน อี พี ที่ผมรีวิวชุด figure scale น้องมาริน Aniplex ยูนิฟอร์มได้นะครับก็จะเห็นว่าถ้าเทียบกับอันเนี้ยสวยงามไม่ได้แตกต่างกันเลยเออแต่ว่าที่ผมอวยอันนี้เป็นพิเศษเพราะว่าเขาทำเหมือนเหมือนยกฉากในห้องของโกโจอะมาวางตรงหน้าเราปึ้ง อย่างนี้เลยครับ ตอนนี้ก็คือแบบเราดูแล้วใจฟูฟินแบบไปตามๆกันเลยทีเดียว โอเคครับก็ยังไงท่านใดที่เป็นแฟนน้องคิตากาวะมารินนะครับหรือว่า แก่ผู้มีเกียรติเอ้ยเกียรติผู้มีแก่เอ้ยแขกผู้มีเกียรติเอ้ยถูกแล้วนะครับเข้ามารับชมนะครับก็ยังไงก็คือฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเอาไว้จะได้ไม่พลาด อี พี แกะกล่องในรอบต่อๆไปนะครับแล้วก็ถ้าชื่นชอบ อี พี นี้นะครับก็ยังไงแชร์กดไลค์กดแชร์นะครับเก็บเอาไว้ดูย้อนหลังได้เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราจะหาดูทีนึงใช่ไหมมันอาจจะหายากนิดนึงเพราะว่าผมมาลงคลิปแบบค่อนข้างเยอะสัปดาห์นึงอาจจะ สองถึงสาม คลิปนะครับเท่ากับเดือนนึงเนี่ยก็ ยี่สิบถึงสามสิบ คลิปเลยทีเดียวนะครับอาจจะหาดูยากก็ฝากกดแชร์เก็บไว้ได้นะครับอีกเรื่องนึงก็คือถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เป็นแฟนเรื่องนี้นะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเราก็ยินดีที่จะเปิดรับแล้วก็พูดคุยทุกความคิดเห็นนะครับสามารถคอมเมนต์ผ่านทางช่องทาง YouTube ได้เลยหรือว่าจะไปพูดคุยกันที่เพจ Facebook ที่ชื่อพาของเล่นไปเที่ยวก็ได้นะสำหรับ อี พี นี้ก็ไปแล้วครับก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเจอกันใหม่ อี พี หน้าไปแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะพาน้องคิตากาวะมาริ นะครับ มาถ่ายรูปนอกสถานที่กัน และแน่นอนว่า ผมก็แพ็คมาอย่างดีครับนี่ถุงพลาสติก แล้วก็ด้วยความว่าน้องอ่ะ เราต้องระวังบอบบางนิดนึง ผมก็เลยมีพลาสติกซ้อนสองชั้น อืม ก็อันนี้เอามา save ผม แล้วก็จะมีเดี๋ยวขอวางน้องกัน นี่ครับ ห่วงยาง ที่น้อยกว่าห่วงใยนิดนึงอันน่า
ว้า เอา เอาทำไมห่วงยางที่เอว มันไม่แบบมันไม่เป็นอย่างเงี้ยมันไม่มีรู
เพราะว่า อะไรก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็อันนี้คือกระเป๋าน้องนะครับ ก็เอามาเป็น
เก๋
prop แบบคล้ายๆ feeling แบบมาว่ายน้ำจริงๆฮะ มีห่วงยางมีกระเป๋าแค่นั้น
ๆโดนัทยังมีรู มันเหมือนโดนัทเลยเนาะ
ใช่ห่วงยาง
เห็นแล้วหิวมากินหน่อย <laughs>